สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ใน YouTube ทุกคนนะครับ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมมีรถทีเด็ดนะครับ รถในตำนานนะครับ มานำเสนอ คันนี้เป็น สอง คันสุดท้ายของโชว์รูมผมแล้ว แล้วก็ Ford ไม่ได้ผลิตแล้วนะครับสำสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากได้นะครับ เป็นตัว สี่ ประตูตัวตัวเตี้ยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้นะครับ ผมมีราคาพิเศษ เริ่มจากคันนี้เลย นี่นะครับ เป็นตัวสีน้ำเงิน นี่ครับ สวยงามเลยนะครับคันนี้ เหลือสองคันสุดท้ายแล้วน้ำเงินกับดำครับ เลือกเอาได้เลย นี่ครับ อันนี้คือตัวสีน้ำเงินนะครับ ก็ภายใน นี่ครับ นี่ลองดูภายในก่อน เรียบหรูมากเลยครับสำหรับคนที่อยากเอาไปแต่งนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเรื่องอ่างบการตกแต่งหรือว่างบของรถแต่ละคันนะครับ ในสองคันนี้นะครับ เป็นสองคันสุดท้ายแล้ว ที่หมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับ ช้าก็อดได้ช้าอดเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติใครเร็วก็ได้ไปนะครับ นี่ครับ นี่ทั้งแล้วก็สีดำนี่ดูภายในครับ ถ้าวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ ต้องการนี่อยากได้ครับ นี่ครับ เป็นตัวห้าสปีดนะครับ ดูหน้าจอ นี่ครับ สวยงาม อ่า นี่ครับเหลือสองคันสุดท้ายแล้วนะครับ สีดำกับสีน้ำเงิน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เพื่อนๆพี่ๆใน YouTube นะครับ สนใจนะครับ คันนี้เราสามารถทำอะไรกับมันได้หนึ่งเราสามารถนะครับ เปลี่ยนไฟเป็นแบบ matrix ก็ได้นะครับ เปลี่ยนไฟ matrix ใส่กระจังหน้า หรือใส่ล้อแม็กขอบ สิบแปด หน่อย แล้วก็อ่าให้ยางเต็มๆซุ้มหน่อยก็ดูสวยครับ ดูดูดีเลย ใส่บันไดก็ได้ครับ แล้วแต่การตกแต่ง นี่ หรือว่าจะใส่เป็นตัวชุดแต่ง Raptor ก็ได้นะครับ เป็นกระจังหน้ามาพร้อมกับกันชนด้านหน้าแล้วก็คิ้วล้อทั้ง สี่ ชิ้นนะครับ แล้วก็ใส่ล้อให้ดูเหมือนว่า Raptor แบบโหลดโหลดลงมา สอง นิ้วครับ จะดูเหมือนแบบเหมือนที่เอเวอเรสต์เขาทำกันนะครับ ที่มันโหลด สอง นิ้วครับ สวยๆครับ หรือที่เขาเรียกว่าทรงสุลต่านนะครับ เตี้ยๆหน่อยอ่ะทำได้เหมือนกันนะครับ ราคา สอง คันนี้นะครับ Ford เขาตั้งขายอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ นี่นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาท ทางโชว์รูมเราทำงบให้นะครับ ในรถคันนี้นะครับ สามารถมีงบเอาไปตกแต่งหรือถ้าลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบตกแต่งนะครับ อยากได้เดิมๆอย่างเงี้ย เอาไปใช้งานอ่ะ ก็เอางบตรงนี้ไปได้เลย เอาไปลดราคาลดลงได้เลยนะครับ ก็ราคารถ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาท มีส่วนลดหรืองบตกแต่งอีก หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเนี่ย ยังไงแต่งก็หล่อ ออกมาเท่แน่นอน เนี่ยครับ งบส่วนลด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ของแถมพื้นฐานนะมีให้ทั้งหมดแล้ว ประกันภัยพรบฟิล์มกับไม้พยางขัดเคลือบสีพ่นกันสนิมจดทะเบียน มีพร้อมหมดทั้งสองคันนะครับ แล้วก็มีเงินงบอีก หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ให้กับลูกค้าเอาไปตกแต่งกัน อยากตกแต่งอะไรก็บอกผมมา เดี๋ยวผมจัดการให้จะใส่ล้อแม็กขอบ สิบแปด ขอบ ยี่สิบ หรือจะใส่กระจังหน้า เปลี่ยนเป็นหน้าแรปเตอร์ เปลี่ยนไฟหน้าเป็น matrix เปลี่ยนไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ได้หมด เพราะว่าไฟท้ายตัวเนี้ยมันจะเป็นยังยังไม่ใช่เป็น Full แอล อี ดี นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นเหมือนแบบ Full แอล อี ดี ก็ได้ นี่ครับ ตรงนี้ครับ อ่า กระบะ liner เราแถมให้เลยนะครับ ไอ้ตรงนี้ไม่ได้คิดตังค์อยู่แล้ว มันแถม เดี๋ยวจะจัดการให้หมด ฟิล์มเฟิร์มจัดการให้หมดเลย อย่างที่บอก ก็มีงบอีก หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดไม่แต่งอยากอยากขับเดิมๆ ก็เอา หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เอาไปลดตัวรถได้เลยครับ ลดไปอีก หนึ่งแสนสองหมื่น บาท จาก เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาท ลดไปอีก หนึ่งแสนสองหมื่น บาท หรือว่าต้องการเอาไปใช้ให้เพิ่มเงินดาวน์ หรือว่าเอาไปเป็นช่วยซับดาวน์ก็ทำได้ครับ นี่ทำได้เช่นกัน แล้วแต่ชอบเลย มีสองคันสุดท้ายแล้วนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ ถ้าเกิดใครสนใจครับ เอกฟอร์ดโปรโมชั่นครับ เราจัดการให้นะครับ ไม่ว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อสองคันนี้ได้นะ ผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงต่างจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรถสองคันนี้เราผมไปส่งให้ฟรี ไปส่งถึงที่เลยนะครับ แต่อาจจะเป็นการขับไปส่งนะครับ แต่ถ้ารถสไลด์เนี่ย เดี๋ยวลองลองคุยกัน ผมมีราคาพิเศษให้นะ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สองคันนี้ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล สี่ ประตูตัวเตี้ยนะครับ เป็นตัวเกียร์ ห้า สปีดนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ ขับดีนะครับ นี่ครับ สองคันนี้หมดแล้วหมดเลยนะ ถ้าใครช้าก็อดเลยนะครับ ผมจัดโปรแค่สองคันนะครับ เพราะว่าในโชว์รูมเราไม่มีแล้ว แล้วก็ Ford ไม่ได้ผลิตแล้วด้วย นี่ ถ้าเกิดสนใจก็มาดูรถกันได้ที่โชว์รูม Ford ปทุมนะครับ โทรมานัดผม เบอร์โทรผมก็มีสองเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า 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 ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง สี่ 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 นะครับ หรือ add ไลน์มาก็ได้ครับ เอ เค อี underscore สองศูนย์ มาพูดคุยกันครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ ถ้าท่านใดชอบก็ติดต่อเข้ามานะครับ วันนี้เอามาสองคันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมีรถราคาพิเศษอย่างเงี้ย จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวผมจะพยายามเอามาให้ดู แต่วันนี้สองคันนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ รีบดำเนินการกันเลยนะครับผม วันนี้ผมไปก่อนนะครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่น สวัสดีครับ